สวัสดีครับ ผมแม็กมงคลเทียนสกุลปัญญานะครับ Enterprise Product Marketing จาก AIS Business ครับ
สวัสดีครับ ผมหนึ่งบดินทร์ สืบสุติน Partner Management จาก AIS Business ครับ
องค์กรส่วนใหญ่ในประเทศไทยครับ ต้องเตรียม Infrastructure นะครับ ให้รองรับ Digital Technology นะครับ แล้วเทรนด์ปัจจุบันที่ได้รับความนิยมก็คือการเตรียม Infra ที่เป็น Hyper Converged Infrastructure หรือ HCI นะครับ ซึ่งก็หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า HCI ตัวเนี้ยครับ มันเป็นมันคืออะไรหรอ มันมีคุณสมบัติยังไงได้บ้างครับคุณหนึ่ง
ได้ครับ ก่อนอื่นต้องเกริ่นย้อนหลังก่อนนะครับสำหรับเทคโนโลยี HCI นะครับ ในอดีตเนี่ยมีการใช้งานในส่วนที่เรียกว่าเป็น traditional infrastructure นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย สาม ส่วนหลักๆ ก็คือ server storage แล้วก็ network ซึ่งทั้ง สาม ส่วนนี้จะทำงานแยกออกจากกันนะครับทำให้ในแง่ของการบริหารจัดการ การรองรับการขยายในอนาคต และการแก้ไขปัญหาเนี่ยทำได้ค่อนข้างยากนะครับ ดังนั้นเนี่ยเทรนด์ในปัจจุบันหรือเทคโนโลยี HCI เนี่ยจึงได้เข้ามาตอบโจทย์ และแก้ไขปัญหาในส่วนตรงนี้นะครับ
ผมว่าหลาย ๆ ท่านนะครับได้ฟังคุณหนึ่งแนะนำแล้วว่าตัว HCI เนี่ยมันคืออะไรนะครับ แต่ในมุมของเชิงของคุณสมบัติที่มันน่าสนใจหรือทำให้ตัว HCI เนี่ยมีหลากหลายเวอร์ชันตรงนี้ครับคุณหนึ่งช่วยเล่าให้ลูกค้าองค์กรของเราฟังนิดนึงครับผม
ได้ครับสำหรับตัวเทคโนโลยี HCI นะครับหลาย ๆ ท่านอาจจะทราบว่าเรามีการใช้งานมาค่อนข้างนานนะครับแต่ว่าเทคโนโลยี HCI ในปัจจุบันเนี่ยได้มีการเพิ่มความสามารถไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรองรับนะครับ workload ขนาดเล็ก ไปจนถึง workload ขนาดกลาง และ workload ขนาดใหญ่ รวมไปถึงเพิ่มความสามารถในแง่ของการบริหารจัดการ storage นะครับมีเพิ่มความสามารถเรื่องของการทำ deduplication นะครับและ compression แบบ inline หรือที่เราเรียกว่าการบีบอัดข้อมูล และการลดความซ้ำซ้อนของข้อมูลได้ มีฟีเจอร์ในเรื่องของการใช้งาน เอ ไอ เข้ามาในแง่ของการจัดเก็บข้อมูล แนะนำและแจ้งเตือนปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตกับตัวเทคโนโลยี HCI ได้ครับ
หลังจากที่ได้ฟังคุณสมบัติต่างๆของตัว HCI แล้วครับคุณหนึ่ง ถ้าเรามองในมุมของ use case ที่องค์กรในประเทศไทยจะนำไปใช้งานเนี่ยมันพอประยุกต์ใช้ยังไงได้บ้างครับคุณหนึ่ง
ได้ครับสำหรับ use case นะครับตัวเทคโนโลยี HCI เนี่ยสามารถใช้งาน use case ได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานแบบสาขาหรือ edge location เนื่องจากเทคโนโลยีเนี่ยเราสามารถเริ่มต้นจาก หนึ่ง โหนดนะครับและสเกลได้ในอนาคต ส่วนที่สองนะครับเราสามารถเริ่มต้นจากฟีเจอร์การใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ virtualization ต่างๆ เทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็น วี ดี ไอ นะครับหรือ Virtual Desktop Infrastructure หรือแม้กระทั่งลูกค้านะครับที่ใช้งานในลักษณะที่เป็น Hybrid ตัวเทคโนโลยี HCI ในปัจจุบันนะครับสามารถเชื่อมต่อมายัง AIS Cloud ได้ ดังนั้นเนี่ยการใช้งานเนี่ยก็จะครอบคลุมและรองรับฟีเจอร์แอปพลิเคชันต่างๆ ในอนาคตได้ครับ
ขอบคุณคุณหนึ่งมากนะครับ ที่ได้เล่าคุณสมบัติต่างๆ รวมถึง use case ของตัว HCI นะครับ แล้วถ้าเกิดทางลูกค้าองค์กรนะครับ ฟังตัววิดีโอตัวนี้แล้วสนใจที่จะติดต่อทาง AIS Business สามารถติดต่อผ่านช่องทางไหนได้บ้างครับ
ได้ครับสำหรับลูกค้าที่สนใจเทคโนโลยี Hyper-Converged Infrastructure นะครับสามารถเข้าไปที่ AIS Business Website ได้ครับ
อย่าลืมกันนะครับ สนใจในมุมของตัว HCI นะครับ สามารถติดต่อทาง AIS Business ได้ผ่านตัวเว็บไซต์จาก AIS Business นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับกับคลิปวิดีโอดีๆจาก AIS Business ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ